เคยเป็นไหม อาการแสบร้อนที่กลางอก จุกไปหมด ไม่มีเรี่ยวแรงเลยทั้งวัน อาการเหล่านี้ อย่าปล่อยไว้นะ ให้ระวัง มันคือกรดไหลย้อนที่น่ากลัว ให้ยูคิวแม็กไปช่วยไปลด แก้กรดไหลย้อน อาหารไม่ย่อยจะราจะเจ็บตรงไหนก็ช่วยบรรเทา มีออยให้ครบทั้งสารสกัดก็นำเข้า กินครั้งละเม็ดวันละหนึ่งถึงสองครั้งก็พอ มีสาหร่ายน้ำตาลสามสายพันธุ์จากญี่ปุ่น ทั้งป้องกันและฟื้นฟู อาการอักเสบจากข้างใน มีสารสกัดจากอเมริกาและสมุนไพรอีกมากมาย ไว้ใจให้ยูคิวแม็กดูแลคุณ แต่ก่อนเวลามาเป็นกรดไหลย้อนเนี่ยใช้ชีวิตยากมากเลยนะคะ เรื่องร้องเพลงไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะร้องไม่ได้เลย แต่ว่าตั้งแต่รู้จักกับ ยู คิว Max เนี่ยลืมเรื่องกรดไหลย้อนไปเลยค่ะ ใช้ชีวิตง่ายขึ้นเยอะ